น้องแบ๊วสวัสดีทีเด็ดศึกเพชรยินดีนะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการ พักยก 24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ add ID ไลน์มานะคะ @pk24 @pk24 นะคะ มีแอดนำหน้าเสมอนะคะ พักยก 24 พักยกดีๆ ที่หนูเลือกให้มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตี ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปวิจารณ์มวยนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานด้วยนะคะหนูจะได้ขยันในการหาข้อมูลมวยมาพูดให้ฟังค่ะ สำหรับคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดวันนี้นะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ทั้งไปและกลับนะคะ และเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนานร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตทวนโปรแกรมศึก เพชรยินดีนะคะ เวทีราชดำเนินนะคะ วัน พฤหัสที่ 11 เมษายน 2566 นะคะ คู่ที่ 1 ก้องธรณี เจอกับเพชรน้ำเหนือนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 106 ปอนด์ค่ะ เจ้าก้องธรณีชั่งได้เมื่อเช้า 108.2 นะคะ ส่วนเพชรน้ำเหนือชั่งได้ 107.1 ก็ลดคนละเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนคู่ 2 นะสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะเจอกับฟ้าลิขิต สิทธิ์หนุ่มน้อยค่ะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 108 ปอนด์สะเดาทองชั่งได้เมื่อเช้า 109.3 นะคะ ก็ลด 1.3 ส่วนเจ้าฟ้าลิขิตชั่งได้ 108.3 ก็ลด 1.3 ค่ะ คู่ 3 น้องคู่เอกนะคะเพชรสองแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นะเจอกับเพชรกาก้าและน้องมวยไทยนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์เมื่อเช้าเจ้าเพชรสองแสงชั่งได้ 120.3 ก็ลด 2.3 นะ ส่วนเจ้าเพชรกาก้า ชั่งได้ 117.9 ขาดนิดหน่อยค่ะ และคู่เอกของรายการ ดอกไม้ป่านะสจโต้งปาจีนเจอกับมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์ดอกไม้ป่านะชั่งได้ 117.3 ส่วนมณีแดงชั่งได้ 118.2 ค่ะ เริ่มเลยนะคะ คู่ที่ 1 ก้องธรณีวันนี้เจอกับเพชรน้ำเหนือนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 106 ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ 18 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรและเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีการผ่านมวย 50 ครั้งนะ ส่วนน้ำเงินนะเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 26 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากลำปางการผ่านมวยดีกว่า 100 ครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือ วันนี้เจอกับซ้าย ซ้ายทั้งซ้ายเจอกันเลยนะคะ ทรงเดียวกันนะคะ ก็มุมแดงนะเป็นนักชกซ้อมที่สันติอุบลนะ จังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 101 ไม่เกิน 104 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวท เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ 106 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้เยอะนะคะ 108.2 ลด 2.2 เลยค่ะ ก็ ส่วนนักชกรุ่นพี่นะ มุมน้ำเงินนะ ก็เป็นมวยมาจาก ซ้อมที่ปอเปาอินนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 108 ไม่เกิน 109 วันนี้ลดเวทลงมาชก 106 ปอนด์นะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 107.1 ค่ะ ก็ลด 1.1 นะคะ เจ้าเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธนะคะ อ๋อ ถ้าพูดชื่อเพชรใหม่หนูจำได้แต่ละก็ว่าอยู่คุ้นๆ โอ้ลดมาชกคู่หนึ่งนะคะ ก็มุมแดงเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายแต่ซ้ายขวางหน้าสับศอกแรงเตะก้านคอดีนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ ก็เป็นมวยจอมเก๋านะ ถ้าพูดว่าเพชรใหม่นี่หนูรู้จักนะหนูชอบเขานะ แต่หลังๆเขาถูกแพ้น็อกบ่อยนะ ก็น่าจะลดชั้นมาชกคู่หนึ่งน่าจะเป็นงานสบายของเขานะคะเพราะเขาเก๋าอยู่แล้ว เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยแรงเหลี่ยมเชิงดีนะหมัดศอกแรงมีอาวุธสวนตลอดเวลาเก๋าเกมนะคะฟอร์มหลังๆแพ้น็อกบ่อยนะคะก็น่าจะลดชั้นลงมา ชกคู่หนึ่งแล้วชกกับมวยรุ่นน้องด้วยนะคะ ก็เคยมุมแดงนะเคยแพ้บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเดือน9ปี6นะแล้วก็มาเดือน2ปี67ก็มาชนะคะแนนขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือน3ปี67นะคะก็มาชนะภูผาต้า1,000%นะคะที่ศึกเพชรยินดีสำหรับเจ้าก้องธรณีนะส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าเพชรใหม่หรือเจ้าเพชรน้ำเหนือเปลี่ยนชื่อนะวันนี้เคยแพ้น็อกยก2เจ้าสายเพชรก้องธรณีมาวันนั้นชกคู่3จำได้นะคะเมื่อเดือน9ปี6แล้วก็มาเดือน11ปี6นะมาแพ้ลาวสตาร์เกียรติพงยศ ชกคู่3หรือคู่เอกคู่เนี้ยคู่3จำได้แล้วก็ล่าสุดเดือน1ปี67นะคะก็มาแพ้น็อกยก3เจ้าคฤหาสน์ท5พยัคฆ์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองก็3ไฟต์ พ่ายหมดนะคะปกตินะถ้าฟอร์มเขาก่อนไร้พ่ายนะเขาหายไปแล้วกลับมาโชว์ก็โชว์ฟอร์มก็เป็นมวยคนหนึ่งที่เตะตาหนูรู้สึกว่าเขาเก่งนะคู่นี้ก็ออกชอบไปที่เจ้าเพชรใหม่หรือเพชรน้ำเหนือ ตลาดคนคนเดินนะจะเป็นฝ่ายชนะปกติเขาเก๋าเกมอยู่แล้วแค่หลังๆมาเขาแพ้รวดเฉยๆนะคะแล้ววันนี้ชกกับมวยก้องธรณีเก่งแต่ว่าเป็นมวยรุ่นน้องนะคะเก๋าเกมกับสดเพิ่งดังขึ้นมานะหนูก็มองว่าถ้าหัวจิตหัวใจถ้ามาดีจริงๆนะถ้าน้ำเงินมาดีไม่มีอะไรนะ หนูมองว่าคู่นี้น้ำเงินชนะนะฟันธง คู่ที่2นะคะสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับฟ้าลิขิตนะคะคู่นี้ชกกันที่พิกัด108 ปอนด์นะคะ มุมแดงนะเจ้าสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองช่วงนี้ไม่พ่ายเลยนะคะชนะรวดเลยนะเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะหนูสวนเขาที่ไรหนูโดนนะคะ หนูคิดว่าเขาเป็นมวยเด็กไงหนูก็คิดแต่ว่า ชนะมารวดแล้วน่าจะแพ้ไฟนี้น่าจะแพ้หนูก็โดนทุกไฟเลยจริงๆก็ไม่ได้ว่าจะไม่ตามเขาแต่คิดว่าเขาชนะมาเยอะแล้วไงไฟนี้น่าจะสะดุดแต่เขาไม่สะดุดสักทีนะคะส่วนที่ไรโดนทุกทีนะคะก็เป็นนักชกอายุ16ปีส่วนสูง173เซนติเมตรและเป็นมวยจากเพชรบูรณ์การผ่านมวย50ครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือทำการฟิตซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัด ปทุมธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่55กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่107ไม่เกิน112ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้109.3วันนี้ชกในเวท108ปอนด์นะคะก็ลด 1.3 ส่วนน้ำเงินนะก็เจ้าลิขิต ฟ้าลิขิตสจโต้งปาจีนเป็นนักชกอายุ16ปีรุ่นเดียวกันนะก็สูง172เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงการผ่านมวยน้อยกว่านะ30ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือทำการซ้อมที่สิงห์ป่าตองจังหวัดภูเก็ตน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่53กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่107ไม่เกิน108นะคะวันนี้ก็ ชกในเวทของเขา108ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้108.3และ 0.3 ค่ะ เจ้า มุมแดงนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงขวางหน้าศอกแรงสวนอันตรายนะเหลี่ยมเชิงหักเทดีค่ะรูปร่างทรวดทรงดีนะก็โตวันโตคืน ก็จัดว่าฟอร์มกำลังสดนะไร้พ่าย ส่วนมุมน้ำเงินนะก็เป็นมวยอายุรุ่นเดียวกันเป็นมวยขวาฟอร์มสดเหมือนกันนะบู๊ดุดันเดินเปิดเดินทำปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกแรงชกที่นี่ไม่เคยแพ้ใครนะคะ เจ้ามุมแดงก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ คู่นี้นะ ก็ต้องเดาให้ถูกนะ คู่นี้เดายากนะหนูมองว่าเดายากนะ สามฟอร์มล่าสุดของสะเดาทองนะเคยชนะคะแนนปากีสถานเอราวัณที่ศึกเพชรยินดีมาเมื่อเดือน1ปี67เดือน2ปี67ก็มาชนะดอกไม้ไฟรถเสือจากเจตสายพิ้วที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็เดือน3ปี67นะคะมาชนะคะแนนเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกเพชรยินดีนะคะก็โหย ไฟเขาชกกับดอกไม้ไฟหนูไปไหนทำไมหนูไม่รู้อ่ะ อู้ชนะดอกไม้ไฟได้ถือว่าเก่งนะเนี่ยเจ้าสะเดาทองนะคะก็เพิ่มชั้นขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้มาชกคู่2นะปกติน้องชกอยู่คู่1นะคะ มาดูฟอร์มล่าสุดของน้ำเงินนะฟ้าลิขิตนะเคยชนะคะแนนสิงห์ดำช.5พยัคฆ์มาที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะเมื่อเดือน12เดือน1ปี67นะคะก็มาชนะน็อกยก4เจ้ายอดกุมารรถเสือจากเตะสายพิวแล้วก็เดือน3ปี67นะมาชนะคะแนนน้ำพุไก่ศิลปภพบ็อกซิ่งยิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง เกตการผ่านมวยที่เขาชนะมามวยคู่เอกทั้งนั้นเลยนะคะ คู่นี้นะคะ เจ้าสะเดาทองนี่ชนะมารวดแล้วนะคะ คู่นี้ชนะมารวดทั้งคู่นะหนูก็ อย่าหาว่าหนูสวนเจ้าสะเดาทองนะคะหนูก็ เลือกชอบไปที่น้ำเงินนะคะฟ้าลิขิตนะเจอแต่มวยดีๆมานะคะมวยคู่เอกทั้งนั้นเลยที่เขาชนะมา ก็จะใช้ความเป็นมวยเปิดเกมนะมวยขวาฟอร์มสดบู๊ดุดันปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัด ก็ชกตอนนี้ยังไม่เคยแพ้ใครทั้งคู่นะคะก็เจ้าสะเดาทองก็ยังดูกระดูกอ่อนกว่าหรือเปล่าทำไมหนูคิดอย่างนั้น หรือว่าเขาหน้าเด็กก็ไม่รู้นะคะ คู่นี้นะชอบไปที่ฟ้าลิขิตสจโต้งปาจีนนะจะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธงค่ะ คู่2คู่3รองคู่เอกนะคะ เจ้าเพชรสองแสงเจอกับเพชรกาก้านะวันนี้ คู่นี้ชกกันที่พิกัด118 ปอนด์ค่ะมารู้จักมุมแดงนะเจ้าเพชรสองแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นะเป็นนักชกอายุ 19 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะวันนี้น่าจะลดชั้นมาชกคู่3นะปกติน้องชกคู่เอกนะคะเป็นมวยมาจากมหาสารคามการผ่านมวย 100 ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ค่ะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 117 ปอนด์นะคะวันนี้ชก เพิ่มเวทขึ้นมาชกนิดเดียวเองนะคะ 118 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 120.3 ลด 2.3 นะ ส่วนน้ำเงินนะ เจ้าเพชรกาก้าโชติบางแสนนะคะ เป็นนักชกอายุ 18 ปีนะคะส่วนสูง 170 เซนติเมตร ก็รูปร่างไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นมวยมาจากมหาสารคามเหมือนกันนะ การผ่านมวย 50 ครั้งน้อยกว่านะ เป็นมวยซ้าย มวยเข่านะคะ วันนี้เจอกับมวยขวามวยฝีมือนะ มาก็ซ้อมที่ระนองมวยไทยจังหวัดระนองนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 118 ไม่เกิน 119 ปอนด์วันนี้ชกในเวทของเขา 118 ปอนด์นะคะ ก็เมื่อเช้าชกได้ 118.1 ค่ะ ลด 0.1 สไตล์การชกนะมุมแดงเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อแรงขวางหน้าคาไว้นะคะ วงในปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นแรงบู๊ดุดันเคยชนะมานะคะ ปกติชกคู่เอกนะคะ ส่วนน้ำเงินนะก็เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียว แข้งขวาแรงศอกคมได้ลุ้นนะตลอดแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ วันนี้เจอกับเพชรสองแสงค่อนข้างงานหนักหน่อยนะ เพราะว่าปกติตอนช่วงฟอร์มสดๆเจ้าเพชรสองแสงเขาคู่เอกนะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะ ก็เคยแพ้คะแนนกัปตันทีมศึกไทยแลนด์นะคะที่ศึกเพชรยินดีเมื่อเดือน 12 ปี 66 นะคะแล้วก็มาเดือน 2 ปี 67 นะคะก็มาแพ้คะแนนเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มาเดือน 3 ปี 67 นะมาแพ้น็อกยก 3 ดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนะที่ศึกมวยมันมาสุกนะวันนี้ก็น่าจะมาสร้างฟอร์มใหม่นะคะทำฟอร์มใหม่นะมาชกคู่ 3ส่วนน้ำเงินนะคะก็เคยชนะคะแนนเพชรรัตนเพชรยินดีคาเดมี่ที่ศึกเพชรยินดีนะเดือน 1 ปี 67 แล้วก็มาเดือน 2 ปี 67 นะมาแพ้นิโรธ ไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมวยมันมาสุกล่าสุดเดือน 3 ปี 67 นะคะก็มา ชนะน็อกยก 3 เจ้าเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะราคาพลิกแพงอยู่นะคะ คู่นี้หนูก็ชอบไปที่จริงๆชอบทั้งสองก็ชอบไปที่เพชรสองแสงนะคะก็เขาเป็นมวยฝีมือนะช่วงหลังๆที่แพ้นี่เขาน่าจะแบบฟอร์ม drop น่าจะขาลงนะคะถ้าสมมติสดจริงๆเขาเก่งนะคะชอบไปที่มุมแดงค่ะจะใช้ความเป็นมวยฝีมือชั้นเชิงดีเหลี่ยมเชิงพลิ้วไปมาเอาชนะได้นะคะฟันธงค่ะ คู่สี่นะคะคู่เอกของรายการดอกไม้ป่าวันนี้เจอกับมณีแดงนะคะคู่นี้ชกกันที่พิกัด117 ปอนด์นะคะมุมแดงนะคะเป็นนักชกอายุ19 ปีสูง170 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีการผ่านมวย100 ครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะก็ทำการซ้อมที่สันติอุบลจังหวัด อุบลราชธานีนะน้ำหนักปล่อยๆ57 กิโลนะคะเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่116ไม่เกิน117 ปอนด์ค่ะวันนี้ชกพิกัด117 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 117.3 ก็ลด 0.3 นะคะส่วนน้ำเงินมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะนักชกรุ่นพี่อายุ21 ปีนะส่วนสูง172 เซนติเมตรนะคะโอ้ยหนูก็รีบร้อนนะพวกไอ้น้องหยกมันมาแล้วนะ <laughs> พูดเหนื่อยเลย ก็อย่าว่าหนูพูดเร็วนะหนูเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วที่พวกพี่ๆเห็นในคลิปนี่คือหนูพูดช้านะหนูต้องควบคุมตัวเองหนูเป็นคนที่ทำอะไรไวทุกอย่างค่ะก็วันนี้นะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 118.2 ลด 1.2 นะคะสำหรับมุมน้ำเงินนะ การผ่านมวยแค่35 ครั้งนะแต่ทรงมวยเก๋า เก๋าจริงนะคะเหมือนมวยแบบอาชีพเลยนะคะแค่35 ครั้งนะแต่ถ้าดูฝีมือการชกของเขามันคนละเรื่องเลยนะคะก็เป็นมวยขวามวยเข่านะทำการซ้อมที่จิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยอยู่ที่59 กิโลค่ะมาดูฟอร์มการชกของทั้งสองคน มุมแดงนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักวางแข้งดักแทงขวางหน้านะบู๊ดุดันหมัดหนักศอกแรงรอสวนอันตรายนะคะก็มีวินาทีทองให้ลุ้นนะคะก็เคยชนะน็อกเจ้าเพชรสองแสงมานะคะ แล้วก็มุมน้ำเงินนะคะก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยขวาวงในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊เสียบ รุนแรงนะสับศอกดีนะคะก็มีครบเครื่องนะขนาดเขาผ่านมวยมาแค่35 ครั้งแล้วคิดดูถ้าสมมติว่าเขาผ่านไปสัก100 ครั้งหรือประสบการณ์เพิ่มไปเรื่อยๆจะขนาดไหนมามวยคู่เอกเร็วมากนะคะ ก็มาดู3ฟอร์มล่าสุดของดอกไม้ป่านะก็เคย ชนะน็อกยก4เพชรมาลัยนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์เดือน10นะเดือน12ก็มาแพ้คะแนนยอดกล้าพอวิเศษยิมที่ศึกมวยไทยวันศุกร์ล่าสุดเดือน3ปี67นะคะก็มาชนะน็อกยก3เจ้าเพชรสองแสงเพชรยินดีคาเดมี่แบบสวยงามนะคะวันนั้น มาดู3ฟอร์มล่าสุดของมุมน้ำเงินบ้างนะเจ้ามณีแดงนะเคยชนะคะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนมาที่มวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน10เดือน1ปี67นะก็มาชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือน2ปี67นะก็มาชนะน็อกยก4เจ้าเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะก็3ฟอร์มนี้ชนะรวดนะชนะโหดด้วยนะคะ ก็คิดดูว่าเขามาชกคู่เอกได้ไวมากๆนะก็เป็นงานยากของเจ้าดอกไม้ป่านะคะหนูก็ คู่นี้อ่ะมันออกได้ทั้งสองนะ ก็แล้วแต่เลือกเอาเลยนะคะหนูเชียร์ไปที่ดอกไม้ป่านะคะหนูก็ตามเล่นเข้ามาหนูก็ เป็นแฟนคลับของค่ายสันติอุบลนะคะก็วันไหนก็มีสวนมวยเขาบ้างนะคะบางครั้งก็ชอบมวยเขาบ้างนะคะก็ถ้าสำหรับ คนวงการมวยเขาก็เข้าใจกันนะคะไม่ใช่ว่าเป็นแฟนคลับค่ายนี้แล้วจะสวนมวยค่ายนี้ไม่ได้นะคะบางคนไม่เข้าใจเราหนูว่าโดนกดแต่ว่าหนูกลัวมากเวลาที่หนูฟันธงมวยช่อง7พอช่อง7อ่ะมันเป็นมวยที่แบบคนเขานิยมดูใช่ไหม การแบบแล้วยิ่งไปแบบฟันธงมวยรอบนะเป็นทุกรุ่นปีที่แล้วเหมือนกันถ้าหนูแบบไปฟันธงหรือวิเคราะห์อะไรที่มันตรงเกินไปนะหนูจะโดนถล่มเลยนะ มวยทั้ง7จริงๆ <laughs> หนูกลัวมากเวลาหนูเก่งมากๆนะเวลาที่ฟันธงมวยรอบนะคะคู่นี้เราชอบไปที่มุมแดงนะดอกไม้ป่าสจต้องปาจีนจะเป็นฝ่ายชนะนะคะแต่ก็ดูมณีแดงดูดีกว่านิดๆนะก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะคู่นี้ออกได้ทั้งสองค่ะฟันธง ทีเด็ดศึกเพชรยินดีวันนี้นะคู่ที่1ออกชอบไปที่เพชรน้ำเหนือนะคะจะเป็นฝ่ายชนะมุมแดงนะคะก็เบอร์มวยเขานะปกติเขาชื่อเพชรใหม่นะคะก็หลังๆมาฟอร์ม drop ก็เลยโดนย้ายมาชกคู่หนึ่งนะถ้ามาชกคู่หนึ่งปกติก็ชกคู่3คู่4นะมาชกคู่หนึ่งหนูมองว่าเป็นงานง่ายของเขานะคะมองว่าเพชรน้ำเหนือจะชนะค่ะและคู่2ฟ้าลิขิตนะจะชนะเจ้า สาวทองนะคะนุ้ยสี่มุมเมืองคู่นี้ก็สูสีกันนะคะก็แล้วแต่ชอบเพราะอายุเท่ากันนะคะสไตล์เป็นรุ่นเดียวกันน่ะส่วนคู่3ก็มองว่าเพชรส่องแสงดูดีกว่านะคะเขาเคยชกคู่เอกนะวันนี้เขาก็แบบฟอร์มไม่ดีก็มาชกคู่3นะคะเพราะเพชรกาก้านี่เขาก็นานๆจะชกคู่เอกส่วนใหญ่เพชรกาก้าชกคู่3นะคะหนูก็มองว่าเพชรส่องแสงเขาเป็นเลื่อนไประดับมวยคู่เอกนานแล้วไงแล้วนี่ drop ลงมาหนูก็เลยเลือกชอบไปที่เพชรส่องแสงค่ะ และคู่4นะคะก็ชอบไปที่ดอกไม้ป่านะคะแต่หนูก็มองชอบทั้งสองชอบพอๆกันอะแต่หนูก็เลยเลือกเชียร์ไปที่ดอกไม้ป่าคู่เอกนะคะก็มุมแดงเสียเปรียบนิดหน่อยนะคะมันออกได้ทั้งสองค่ะ ก็ขอให้เฮงรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอให้โชคดีเป็นของคนรักน้องแบลค่ะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็สำหรับใครที่เดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยถึงบ้านอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะขอบคุณค่ะทุกๆการติดตามและขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการ @pk24 อย่าลืมนะคะจำไว้ด้วยนะคะ @pk24